เปิดราคาครับงัวแม่สาวใหม่ๆสดๆเพึ่งลงเครื่องมามังหันครับของพ่อว่านเด้อพ่อว่านเท่าไดพ่อว่าน
สิบสามห้าร้อย
สิบสามห้าร้อย
ลูกเคเอ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งโอ้หูดีไว้ตัวนี้
โอ้เสี่ยง
หูดีเชื่องดีนะดีพุ่นน่ะ เบิ่งหน้าตาครับเบิ่งหน้าตา พุ่นน่ะโอ้ยสิบสามห้าร้อยบ่พ่อว่าน สิบสามห้าร้อยครับพี่น้องครับหนาดีเด้อ นมสีเต่าโอ้งาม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 ไปได้มาแต่ใส่อีกไว้ว่าเห็นนี่เบิ่งเนี่ย สิบสามห้าร้อยพี่น้องมาสมหูแฮจับได้บายได้ จับได้บายได้เด้อ
หมุนหมุนขึ้น
สูงเกือบร้อยสามสิบพุ่นเด้นี่ พุ่นน่ะกกหาง เพศดำดีพ่วงหางดำดี แข้งขาใหญ่ดี สิบสามห้าร้อย ใครเห็นคลิปนี้ฟ้าวโทรครับ เป็นตาซื้อของเพิ่นอีหลีครับตัวนี้ครับ ที่เด็ดเลยนี่ที่เด็ดเลยครับนี่ หมื่นสามพันห้าร้อย ปุ่นเล็บดีคอขาดี น้ำลางสวยโอ้งามอยู่ครับ นาบองไว้เด้อตัวนี้ครับไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ ไปบองไว้
มาเขานี่ไว้
นี่ครับเบิ้งครับ งัวบ่ทันพอปีเด้อครับ ประมาณสิบเดือนได้ สิบเดือนได้ครับตัวนี้ครับ เพราะว่าแม่เพิ่นใหญ่เด้อครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยใครสนใจโทรหาพ่อว่านด่วนเลยครับลูก เค เอฟ สามหนึ่ง
เป็นจังว่างามส่วนบอกเขาเจ้า
เฮ้เฮ้ พ่อว่านจัดตะงัวงามจัดตะงัวเอฟเข้ามาครับ งัวบ้านๆเล่าๆเอาไว้ก่อนเพิ่นว่า งัวนี่จัดงัวเกรดพรีเมียมซะก่อนครับ สิบสามห้าร้อย อ้าวเห็นคลิปนี้ฟ้าวโทรเด้อหาพ่อว่านเด้อพุ่นน่ะ กกหางโค่นหางใหญ่ เพศดำดี ดำปื้อปื้อ ดำซ้ำๆเลยซ้ำๆเลยพุ่นน่ะ
ร่วมอยู่กับไปส่งอย่างนี้บอกเขาเจ้า
สุดยอดสุดยอดอ้าวโคมนี้กำลังจัดขึ้นรถครับ โคมเซาซีหาร้อยส่ง ส่งมุกดาหารครับนี่ครับกำลังนำขึ้นรถครับพี่ พุ่นน่ะ ของดีมาไวไปเร็วครับ สีแดงๆสดๆเลย อ่าสนใจโทรหาพ่อว่านนะครับด่วนเด้อด่วนเด้อสิบสาม ห้าร้อย นี่
นี่ไป
หนาดีครับหนาดี หนาดีหูดีเชื่องดี จัดไปครับพี่น้องครับเดี๋ยวเอางัวขึ้นรถซอยพ่อว่านก่อนครับ
เดี๋ยว ไปลูกไป
พุ่นจังน้อยคอกกับแปนมันลานละพุ่น ไปขึ้นรถขึ้นรถชงมุกดาหารครับโคมนี่ โคมนี่บ่ทันได้กินยาพ่อเสียนเด้อขายแล้ว ขายแล้วยาก็บ่ทันกินน้ำก็บ่ทันกิน ขายแล้วเพราะว่านี่ นี่บ่าวตึงพบจะลงบ่ทันพ่อสามสิบนาทีซ้ำขายล่ะ โอ้ขึ้นรถขึ้นรถมันมันมัน เดี๋ยวได้เบาะแสมาอีกเดี๋ยวพ่อว่านไปหามาอีกครับติดตามตอนต่อไปครับ